สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมนะครับ VTO Gamecaster TV นะฮะแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมนะครับปอน VTO นะครับตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กับเกม Mad Fighter นะครับและอยู่ในพาร์ทที่หนึ่งกันนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมแนวฮ r r ร r จากเกมแนว RPG Maker เกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กผู้หญิงนะประมาณนี้นะซึ่งผมก็รู้มาแบบคร่าวๆนะครับแต่ไม่ได้รู้รายละเอียดเพราะว่ายังไม่ได้เล่นเลยนะฮะก็ คือเล่นเก open, มนี้ขึ้นมาก็เพราะอยากเล่นอยู่แล้วแล้วอีกอย่างนึงครับคือพอดีคลิปเกมมิโอะกับเกมอิฟนะฮะพอดีเซฟไปสอนเกมเนี้ยมันเสียผมก็เลยต้องขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าเล่นไปไกลแล้วเนี้ยถ้าเล่นย้อนหลังเนี้ยมันเกรงว่ามันจะไม่เหมือนเดิมนะก็เลยแคสซีรีส์เกมใหม่ขึ้นมาแทนนั่นเองนะก็เรามาดูว่าเกมนี้น่าจะเป็นไงเนี่ยเพราะว่าก็รู้จักพลาดมันก็น่าจะสวยตัวเกมก็น่าจะใช้ได้อยู่นะฮะก็ไปดูกันเลยครับนะ อ่าแล้วอ่านะต้าสกิลเดิโอเอลูชสเตชันนะจากเซนนะครับขอข้ามาันเลยแล้วกันไอสกิลเดิโอเนี่ยมานะฮะทางด้านเหนือเยอรมันดีดรเวสเรซิดเดแนนมาคำภาษาอังกฤษเพราอาจจะไม่รู้ฮะพอ่ออ่ามีเสียงพูดขึ้นมาเนี่ยป๊อกป๊อกป๊อก father are you in there พ่อเธอพ่ออยู่นี่นนั่นหรือเปล่าเดี๋ยวขอพากย์เสียงผู้หญิงเองแล้วกันอ่าโอเคเชิญครับพ่อฮะพ่อยอ๋อกี่ครั้งแล้วที่พ่อบอกลูกว่าอย่ามาที่นี่น่ะค่ะพ่อค่ะพ่อเกีียแต่เออฉันกลัวที่จะต้องลองคนเดียวนะคะกูแปลอะไรของกลัวเนี่ย อ๋อเหโอ้แมพ่อน้าคอเถื่อนอะไม่ต้องห่วงกันนะพ่อจะไม่มีทางหนูหนู่นจะไม่มีทางได้อยู่คนเดียวนอกแม่ของหนูแนจะอยู่กับหนูตลอดเวลาเนอะเขาจะคอยดูแลกู่เสมออ๋อยะ โอเคนะอะยอพ่ออยากบอกเลยว่าตอนเนี้ยพ่อรู้สึกว่าพ่อเหมือนพระเอกเลยชอบชี้ชื่อแ่บไม่รู้นะโ okay, อเคไปนอนได้แล้วไ <c oughs> อ้เยลิึเปลโอเคพ่อ, <c oughs> อนะฮะประมาณนี้เออเด็กดีนะ <c oughs> คือแบบพ่อนะ่าตาโคตรน่ากลัวนี่ครับพ่อคะพรุ่งนี้โอ้ใช่นะเป็นวันครบรอบวันตายของแม่นะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเธอที่เราหลุมศพกันโอเคโอ้โหโอ้โหน่าโคตรโมเอะก็ต้องแต่งไม่ใช่น่ะน่าโคตรโมเอะอ่าตอนนี้ได้เวลากับนอนแล้วเอ้ยเข้าไปนอนแล้ววะพักผ่อนนะทูชอร์ลี่นี่คืออะไรวะพักพักผ่อนอย่างสั้นๆนะโอเคต้องเวลาสั้นๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเวลาไม่มากเลยวันนี้ละโอเคค่ะอ่าเซิร์น พ่อบอกเซิร์นถอนลูกพ่อจะทำงานต่อเราวิ่งไปเลยไม่ได้จุดสัตว์โอ้โหยุดแรงโนว่านะเสียงเหมือนจะเป็นเสียงแบบนี่นะฮะเสียงแบบเฮลช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็มีเด็กแว้นมาแว้นในห้องถุยไม่เกี่ยวเสียงเลื่อนะสักอย่างนะฮะอาจจะมีความลับอยู่ในห้องนั่นเองโอเคดิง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 ฉันรู้ถึงความลับของพ่อ พ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์เขารักที่จะค้นขวาแล้วก็อยู่ในแ l a ตตอดเวลาและฉันได้ยินเสียงบางอย่างมาจากแ l a เสียงสัตว์และมนุษย์ที่กำลังเกียดร้องอีเวนเมื่ใฉันยังเด็กฉันรู้ถึงว่าพ่อฉันทำอะไรอยู่โซนที่ฉันฉันไม่สามารถมองได้ฉันจึงไม่เข้าใจกับทุกอย่างบางอย่างเลยฉันจึงปล่อยให้เวลาไปอย่างนั้นเลยนะเพราะฉันรักพ่อ ถ้าเกิดแปลผิดนี่ขอโทษจริงๆนะและคำเตือนนะขอให้ดูเต็มจอเพราะว่าผมเล่นเต็มจอเดี๋ยวเอาแยาเอาเปรียกกรั้นว้า that that's not the only secret I know นั่นไม่ใช่ความอะไรสักอย่างเมื่อแม่ของฉันไม่ได้อยู่รอบตัวฉันและอะไรสักอย่างนะจะเป็นแบบคือดิจิตอลนะเนี่ยโอ้โหแม่งเลือดซ้าเลยอ่ฟไฟสัมเปิ อ่าฉันจะเกี่ยวกับพวกชดูแลก,กับพวกนนี้ให้เองนะด้วยตัวฉันเองเดินรอได้นะมานี่เธอมาเรียด็อกเตอร์ทำอะไรวะอ้อด็อกเตอร์รรเอาคลิปกูจะโนดนแบนไเนี้ยด็อนะกเตอร์เธอรู้่ักกับวาอสัมพันธ์ของเรานะไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไม่เชื่อว่าเธอเนหะ็นนั้นเจอนี่แหละคือปัญหาผู้หญิงที่มีอายุ11ปีเนี่ยไม่มีปัญหาไอ้นอายุหรอกไม่ต้องห่วงดูแลดูแล,แลแล้วก็ใส่ใจเธอได้ล่ะกรุณา <c ười> ไปมั่วแล้วแหะ <c ười> เธอไม่เคยที่จะหามหามนีม่เคยขายแฮมเนะคือแบบเธอไม่เคยจะกินแฮมถุยไม่เกี่ยวช <c ười> ิมแมมมอสพรีเซียส <c ười> คือแม่งกอดกัน,นเนี้ยนะ ถ้าเป็นผมผมกอดไม่ลงหรอกอู้เลือดเยอะซะขนาดนี้อ่านะฮะชิวๆอยาอะไรด้อ้าวเที่ยงคืนสิบห้านาทีกับวันที่ฉันน,นั่งเธอไม่ใช่ละอา้าวเที่ยงคืนได้เชียว <c oughs> อา <c oughs> มิทเที่ยงคืน ไม่ใช่ได้ยินตัวอะไรอยู่มุมห้องอ่ะอะไรวะโอเว้นท์ทุ่มห้องเหรอวันนี้เป็นวันที่แม่ไปสวรรค์แม่ชั่วแม่สลบฉันไม่เคยหลับเมื่อฉันคิดถึงเรื่องแม่อ้าวมาแล้วไหนดูหน้านี่คืออพอร์เทนตออฟมัมทุกอยาก่างแม่โอ้โห โอ้โหแม่แม่จะโวยได้ชุดไอ้ดูมัมเธอจะทำไงดีฉันรักพ่อแต่เธอกลัวฉันเธอมองฉันด้วยสายตาฉันเกลียดเธออ๋อ,อคล้ายๆเหมือนจะตัวเราเนี่ยอาจจะเกลียดมาเรียนะครับที่ผมคิดนะบัสไอโนฟาเธอร์อะไรเธอแต่ฉันรู้ว่าพ่อนั้น ชอบตัวมันในตัวมาเรียถ้าพ่อและเธอคนนั้นเนี่ยแต่งงานกันแล้วก็ฉันเดาว่าหล่อนเนี่ยต้องเป็นแม่คนใหม่ของฉันอ๋อคล้ายแบบยอมรับไม่ได้ที่มาเรียน่ยจะมาเป็นแม่ใหม่นะฮะฉันไม่ต้องกฉันไม่ต้องการเธอนะฉันต้องฉันไม่ต้องการแม่ใหม่ฉันมีเพียงแม่คนเดียวในโลกเนี่ยที่สําหรับฉันแม่ฉันทํายังไง Why did you have to go ทำไมเธอทำไมคุณหึูไปล่ะ อ่าประมาณนี้เหมือนคล้ายๆแบบอันนี้ไม่อะคล้ายๆว่าไม่ชอบ,บ,บมาเรียรคือเหมือนมาเรียเนี่ยรักกับพ่อของเราอยู่นะฮะประมาณนี้เสร็จปั๊บแต่ตัวเราเนี่ยไม่ได้ชอบมาเรียรอ่าเข้าใจแล้วเออนี่คืออะไรเอ่ยสโนว์พูลสโนว์บลอลเดอร์เพลทแลบิดอ่ากระต่ายชอบจริงๆแล้วนะจริงๆแล้วผมก็ชอบ บื้องหลังนี้มันสองนั้นมันฆ่าแม่มันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้อันนี้เหมือนเป็นตุ๊กตาเก่าๆเอาไว้เชียร์เห็นกระตาเห็นตุ๊กตาถึงอดีตวัต t าเฟอร์หย่าละนี่ไงมาเข้าสกินเดเรโอแล้วเยอะจะซื้อมาให้เป็นของฉันซื้อมาเป็นของขวัญของเธอนะอายะตาฟังเสีซลกีนดีจ้า พางเสียงผู้หญิงดิพางเสียงผู้หญิงดิมันคือตุ๊กตานี่นาโกแปลถูุไหมเนี่ยโอ้ยวินาโมเอ๋มากขอบคุณนะคะพ่อโอ้โหแม็กเสียงโคตรแบ๊วไม่รู้อ่ะตุ๊กตาน่ารักจังเบย์อะอ่าประมาณนี้เอามอสอ้าวไอ้เชี่ย is a l more light is real หมือนมันเป็นของจริงหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงอะไรสักอย่างนาพอมาโคตรเถื่อนอะอย่าละอ่าโอเคเรืลล่องถึงความหลังกูกดตุ๊ก,กาตานี่มาจะเรื่องถึงความหลังยเหรอเนี่ยไหนกูลองเปิดอ่าไม่มีเยี่ยมตามนี้ Father Channel made it off to go out again ที่ออกไปข้างนอกอ๋อไม่ให้ออกเหรอว้ไม่ให้ออกเว้ย เดอะเลด์อา a n ซแดงแชร์ไรเด้งอะไรวะเสียง What this มันคือควยอะไรครับไม่ใช่นะโอ้โหเกมอา e t เดอะฮิดเด้นเกมจะซ่อนอยู่ในที่ต่างๆมันมีเพื่อจะสร้างอะไรสักอย่างพิเศษให้กับเรานะคุณแคสซีเกมเขา the ู e เดอะเมนู d ฟ h อดมอ l อ่ะให้หาเพชรอะไรประมาณนั้นวอตฟัก อะไรขยับวะชิดรู้สึกว่าห้องมันจะเริ่มเย็นนะเนี่ยฉันรู้สึกกลัวแล้วฉันต้องรีบกลับไปที่เตียงโอ้โหนอนเลยอี g ล o d กูนายอ่าตาครับอ่าเป็นไงครับหลังจากการเล่นมานสักพักต,ตัวละครมันน่ารักอะเออชอบตัวละครนะภาพสวย เออแล้วเอานี่ไปเที่ยวกับอีฟดิเอออะไรเนี่ยจำได้ถึงพ่อยยู using so well อาหยาลูกร้องเพลงได้รีมากรีรีเลย <laughs> ดีมากก <c oughs> ูติดจีนยังไงเนะี่ย <c oughs> ได้ยินเสียงทมไหม <c oughs> ไม่ได้ยนะินเหรอ father would you look this way <c oughs> คุณลองมาทางนี้ดิ Give me a moment รอสักครู่หนึ่งกัน,กน เอาวันนี้เก็บก่อนนะโจโจโอ้โหเสร็จแล้วพ่อเสร็จแล้วลูกนี่รับไปโอ้เอาฟาเวอร์คราวนะฮะเป็นแบบมงกุฎด,ดอกไม้นี่สุดยอด o e s it look good on me? โอ้โมันมันดูดีหรือเปล่ามันขึ้นอยู่บนหัวหนูนเนี่ยโอ้โแน่นอนอนะ ฉัคิดว่าเธอใส่แล้วแหละแมวยิงเค็ดโอ้โหโอ้ตังกิ yeah. oh ้ว oh. oh, ขอบคุณพ่ออาเจ้ขอโทษที่ฉันไม่ได้ค่อยได้เล่นอยู่กับเธอบ,ธอบอ่อยนักนะพ่อไม่เป็นไรฉันดีใจที่ฉันได้เล่นกับคุณในวันนี้นะพ่อนะอ่าแม่เดินมาแล้วหูยังไงนางแบบเลยเดินมาเกียเครียดว้โอ้ไม่ โอ้ไม่ล่าเชื่อเธอสองคนเล่นด้วยกันหรอเนี่ยแม่โอ้เดิมแล้วครับเด้งแล้วลูกฟาเธอร์ดูดิพ่อทําดอกไม้ให้หนูด้วยอ่ะไม่ได้ทำดอกไม้ดิมงกุฎด,ดอกไม้ผมเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากมหัศาจรรย์เนี่ยมันดูเยี่ยมมากไม่อยู่บนหัวหนูนะลูกนะอาย่านะดูดีแม่มันทำไมเชื่อมันคืออายัเรียกมันอายาเตนะิดสัมเนียงอะไรแล้วเนี่ย โซ่คือเพลย์ยแอสวิธิฮิมออเดย์แ้วเห็นนี้เธอถึงเล่นกับเขาทุกวันใช่ไหมเนี่ยใช่แล้วแซดนี่ we s วีชูดู h i s again father เราควรจะทำอย่างนี้อีกครั้งนะพ่อ y เยสวีชูทู next time เหนือเดี๋ยวเราก็เล่นอีกครั้งนะแต่ว่าแม่ต้องมาเล่นด้วยอ่าโอเคเดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนนะพอแชกคืออะไรครับอ๋อแม่ไอใช่ไหม อ่าจะขอโทษนะที่อะไรฟิตฟแอรวิช <w> <c oughs> ในเป็นเสียงแบบไอืออย่าง <c oughs> อ่าคือไม่ต้อง <c oughs> ผักดันตัวเองอะไรมากนะเพราะว่า <c oughs> พวกเราไม่ได้รู้สึกตีเลือให้าททำงาน <c oughs> มานนี่กินยาก่อนมาเรือ <c oughs> มันจะช่วยให้เธอดีขึ้น <c oughs> โอ้ยไม่ฉันไม่ <c oughs> อะไรอย่างนั้นนะ <c oughs> แม่แม่เจ็บป่ะแม่ โอเคหรือเปล่าโอ้ oh, ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงลูกแม่สบายอีกแล้วอะไรประมาณนี้ d o น t ู o o k อ o so a แอน o u ี p สพ a ีสกูไม่รู้ครับกูข้ามเลยครับไอหยายัวสม e e e ี me going best of all ถ้าลูกยิ้มเมนะื่อไหร่ไหนทำให้แม่รู้สึกดีขึ้นนะถ้าฉันไม่ได้เห็นเธอยิ้มสักวันแล้วก็ฉันต้องเป็นกังวลแน่เลยแม่ โอ้โหซึ้งซึ้งเลยโอเค now let get back for dinner กลับไปกินข้าวเย็นกันเถอะฉันแม่เนี่ยทำแฮมเบอร์เกอร์สเต็กไว้ให้คืนนี้ด้วยนะของโปวดไม่ใช่เหรออายาเฟรโอ้ฉันรักแม่ที่สุดในโลกเลยฉันรักแฮมเบอร์เกอร์ด้วยไลฟ์ฟาเธอร์ใช่ป่ะพ่อแน่นอนแฮมเบอร์เกอร์ของแม่เนี่ย เยี่ยมที่สุดในโลกไปเลยนะขนาดแบกโดนงซู้ไม่ได้พ่อนี่ไม่กินแบรโดนงเลยพ่อกินอาหารแม่ดีกว่า <c oughs> อะไรประมาณนี้เลยทีเดียว <c oughs> We were so happy เดนและพวกเราก็มีความสุขเดนว่า <c oughs> ตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื <c> ่อ <oughs> <c oughs> มีมาเรียแต่ตั้งแต่นั้นมาเราสามคนก็เป็นความสุขมีครอบครัวที่มีความสุขมาก <c oughs> แต่แล้วแม่ก็ต้องผ่าจากเราไปเพราะว่าโรคป่วย และความรู้สึกของเราก็เริ่มดีอยู่นะแม<น>่อ่านอนเตียงยังเนี่ยฮะ <Salz. S 2> มันขึ้นเตียงนนยังเนี่ยแต่เราฟังมยนี่เสียงอะไรเสียงอะไรวะเฮียเอาวเ็ดแค่ือเฮ้ยไข่ร้องวะพอ่อพ่อหรือเปล่าซัมติงมาแทบเป็นมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆฉันต้องรีบไปเช็คพ่อก่อนโอ้โหเนี่ย <gs atur> เพื่อแบดิจิตอลโอ้พ <stop it. S 1> <apologize. S 2> ่อพ oh, ่อโู้พ่อกูเป็นอะไรไหเนี่ยโอ้พ่อโอ้พ่อพ่อพ่อโอ้กูจะเวอร์ไปไหนนะคุณผู้ชฉันรู้สึกไม่ดีเลยโอ้กูต้องส่งวิญญาณนักวิ่งเอาเชียได้ยินเสียงอะไรสักอย่างชิบหายแล้วเชียไอ้สัตว์อากโอ้โหโอ้โดมงกวะานเดช ไม่ไอ้เชี่ยรอไปขูกลัวแล้วไอ้เย้ะไอ้ยัดไอ้สัตว์หนีไปอดิมดแตวหมดไอ้เย้ยไปไงวะเฮ้ยมีหนุ่มมีช่หนุมม่มเอาหุนรตาดีอ่ะพี่ชายตาข้างเดียวอะไรเน่ะนมึงเป็นใคร <laughs> มึงเป็นใครเ <laughs> <ๆ S 1> ฮ<ะ>้ยทางนี้เว้ยเฮ้<ะ>อมากับฉันเถอะนะ ไอเชีย่ยนะคุยใช่ไหมหอไอเซดิสเวเช็ดบอททางนี้โอ้ยแย่เด้เฮ้ยบุ้งยังมาทางนี้มึงก็เจอดิครับเฮ้ยไปกับมันไปกับมันเอาเชี่ยไอ้ห็น้ำเมงเฮ้ยเอาน้ำเมงมึงเปลี่ยนเรื่องกอ็วะน้ำเมงครับน้ำเมงเปลี่ยนเรื่องเหรอครับย,ย้ายไม่จะมีะโอ่นะฮะโอ้ยมันมีหนังสือที่น่าสนใจมากมายอยู่ในห้องในห้องนี้เลยเนี่ย เธอรักหนังสือเธอชอบหนังสือหรือเปล่าล่ะทีรักเฮ้ยเป็นใครอ่ะใครอ่ะตัวเธออ่าตอนเนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกฉันคือเซลแมนเซลแมนพ่องมามาตอนเที่ยงคืนเลยนะโอ้โหทะลุก,กระจกมาเซลแมนขายอะไรทิ้งโชว์ความสง่างามเนี่ยจริงๆแล้วหน้าฉันก็คือแบงค์โมแคร์นั่นแหละ จริงๆแล้วนะเชื่อออกซิงเกิลมาหลายเพลงแล้วอะแต่พอดีวงแตกก็เลยตั้งมาเป็นเซเว่นอะถุยไม่เกี่ยวเชฟบอกว่าฉันจะรู้กับเธอนะเธอมันเคยระดัเด็กน้อยคือเออกูขอถามคำหนึ่งคือมึงวิ่งหนีซอมบี้กับไอ้ตายเดียวมานี่มึงมีเวลามายืนคุยนี่กะแต่มันมีปัญหาบางอย่างนะอะครอสคือคนป่วยรอยเตอร์คือ มันมีรอยเตอร์นี่คืออะไรวะอยู่เต็มบ้านคอฟคนป่วยเหรอที่มันเป็นสัตว์ประหลาดเหรอวะเฮ้ย <c oughs> โอ้โหมีมอนสเตอร์เต็มเลยเหมือนจากสตอรี่โอ้โหทำไมมอนสเตอร์ถึงเป็นอย่างงี้นั่นมันคือคำสาบฮะสาบที่แปลว่า,มาแมลงป่ะอันนั้นแมงสาบ <c oughs> โอ้วอตยูซอร์เบอร์เดอะคอฟในคนป่วยแล้วพ่อของเธอเนี่ยกำลังทดสอบอะไรสักอย่างนะ แล้วเหมือนกำลังโกรธแล้วเหมือนเนี่ยมันจะมากับคำสาบแล้วก็จะลาแคนพ่อของเธอแน่นอนจะมาลากพ่องจะมาฆ่าพ้องอะไย่างเโอเคอะไรพ่อเป็นคนที่อันตรายเหรอพ่ออยู่ในอันตรายใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยฉันต้องรีบไปเชื่อมแล้วเฮ้ยทำไมละ่ะ <c oughs> เอาแสบพ่อกูถุยขีปดิสดีไซน์ นีแฮสคิลเลตเขาเป็นคนฆ่านะแล้วก็มีคนมากมายที่ต้องเป็นฆ่าดูกเขาฆ่าเนี่ยเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะเนี่ยพ่อเธอเป็นเรื่องจริงของธรรมชาติเยสยูวิสทำไมเธอต้องไปช่วยเขาด้วยล่ะอืมกำลังคิดนะฮะเหมือนนะไอ้คือเหมือนอาหาจะสับสนว่าคืออาหยานะรู้ว่าพ่อของเธอเนี่ยทำเรื่องไม่ดีอยู่แล้วเสร็จปั๊บเหมือนมอนเตอร์ที่เกิดมาเนี่ยมันเกิดมาจากพ่อของเธอแล้วจะมาล้างแขนพ่อฆ่าพ่องว่างั้นนะฮะ ก็เลยจะไปช่วยพ่อแต่เขาถามมาว่าทำอย่างไรทำอย่างนั้นอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเรียกมันดีๆเรียกมันว่าอายะเถอะอายะแล้วคิดถึงยะไม่ได้ไปหาไอ้ตาเหลืองเอ้ามาๆของฉันของฉันอะไรสักอย่างโอเคกูข้ามเลยข้ามทำไมแล้วเอ้าไปแล้วไปหาไอ้ตาเดียวโอเคมาตาเดียวปลอดภัยกว่าเดี๋ยวไปหาพี่ตาเดียวนะฮะ นะครับผมทำคลิปลงไปกรุณาอย่าสปอยนะทั้งใครดูนะอย่าส,สปอยสแปมสปูสป,สป,สปูสปายอะไรเส้นเลดด์อาร์สตังเกอร์เกฟแจ็คทูพาวเวอร์เดอะเคิร์สออเดอร์คนคนตาแดงเนี่ย <c oughs> จะมากับคำสาบเอาเชี่ยเดอะแจ็คเซดไอ้เชี่ยตาแดงอันั้นแปลว่าไอ้นั่นก็คือมาจากคำกับซ้ำคำไอ้เชี่ยประเด็นปากปากตีกันมาแล้ว <c oughs> คือ <c oughs> พูด้ <c oughs> คือพูดได้ง่ายไอายตาแดงคนนั้นน่ะคือคำสาปนี่ไงอ้าวเช็ดเคเฮนัทเฮนัทไอซัดจะมาล้างแคร์ใช่ไหมไม่ได้ดิฟคอลจ๊อบมันเป็นงานที่ยากมากนะเธอต้องเข้าใจนะแล้วเมื่อเธอโตขึ้นนะไออะไรนะอายะโอเคฉันหนูเนี่ยจะเป็นคนที่โตขึ้นกว่านี้นะสัญญาอะไรประมาณนี้แม่นั่นเล่นแอคคอร์เดียนนะอายะไอ <c oughs> อายะ ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอห้ามเกลียดพ่อของเธอแม่เป็นอะไรหรือเปล่าแน่นอนฉันไม่ไีทางเกลียดพ่ออยู่แล้วฉันรู้อ่าแม่แม่ไม่ชอบพ่อเหรอไม่ไม่เลยสักนิดแอมจะไ e y ยู like ฉันเหมือนเธอแหละอายาก็รักพ่อเหมือนกันนะฉันรักพ่อของเธอมากบอกว่าอายะ ฟิษฟิวอันน่นมีเซลแม่ไอสัตว์แคนบ n be a bit ลอั r e พ i ดิเโอ้โหพระศัท์ยากว่ะโอเคข้ามขอข้ามสัญญาโอเค <c oughs> อ่าตอนนี้ก็กลับไปสู่เรื่องได้แล้วเฮ้อ <c oughs> อ๋อคล้ายๆเรานิทานอยู่หรือว่าเล่นแอคคอร์ดียนตอนแรก <c oughs> แล้วก็กลับมาสู่ฉากนี้นะแม่ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นตเือ <c oughs> ฉันรักพ่อนะโอเคหาพี่ตาเดียวไอ้เชี่ยนุกโอ้โหนกดำโอ้โหอัครอลโอเคขอเซฟก่อนดิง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 ดิ้งดิ้งดิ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 งดหามาไปหาไปหาไอ้ตาเดียวทางนี้แน่นอนตาเดียวซุ่ยนเอาขึ้นไม่ได้ว่ะโอเคออก ก็ต้องไปหาพ่อนะฮะตอนนี้ไปหาพ่ออะ,อะเฮ้ยอะไรอ่ะ <c oughs> โอ้โหกิฟเอาเธอเอาเธอกลับมาเอาลูกกูกลับมาลูกสาวนะครับไม่ใช่ลูกชายนะด่าเธอเพราะลูกสาวโอเคกูครีบวิ่งเลย <c oughs> วิ่งเลยโอ้โหกูวิ่งเลยกูเซฟกูเซฟเลยกิฟสักขนตูดลูกเลยทีเดียวเฮ้ยม <c oughs> ีหงยว่ะ เสียงอะไรวะเฮ้ยไอสัตว์ยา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 โอเคเข้าห้องนอนเลยเฮ้ยสโลบอลเอาผู้ชายไอเซลแมนไปไหนแล้วเนี่ยเอาเฮ้ยสโลบอลตื่นแล้วเนี่ยว่ะเอามาด้วยมามาเถอะลูกแม่เฮียนะเฮียนี่คือแปลว่าคำด่าของคนนะ ดาแบบดากระต่ายถุยไม่ใช่นนบอกว่ามันนี่ <c oughs> มันนี่สโนบอลนะสโนบอลก็รักพ่อเหมือนกันใช่ไหมล่ะอ่าจับใส่กระเป๋าแล้วสโนบอลโอ,โอ้แมงสกินเนลิโอเยอะมาก<น>ตอนนี้พาร์ทนี้นี่คือแบบได้รับในเรื่องของเกมเยอะแน่นอนรดูท่าสโนบอลแวร์อ you สโนบอลเธออยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่เจอที่ไหนวะ ฉันทำอะไรลงไปงงเนี่ยขาของเธอก็เจ็บนะด้วยเนะี่ยฉันเป็นห่วงจังเลยอ้าววิ่งมาแล้วชั่วมาแบบดิจิตอนซนบอลโอ้วิ่งมาอย่างเร็ว <c oughs> ไปไหนมานะฉันรู้เปล่าฉันเป็นห่วงเธอมากๆเลยนะเนี่ยเธอวิ่งไปไหนมาตลอดเนี่ยไหนแล้วขาเฮ้เธอได้รับการรักษาเหรอวิว วิว <View> นี่คืออะไรวิวนี่เสียงเดินเหรอ Troublesome r a b b i อ at มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับกระต่ายใช่ไหมลูกไอ้ i n ิงพ่องอายะ oh, oh, oh. <laughs> ลองลอง,ลองไม่พาสโนโบอลเนี่ยออกไปไกลนะและ้วก็และบินเนี่ยแอสเมอินาคิเช่นคือมันเข้าไปในโรงควนะ่ะขอโทษนะคะประมาณนี้สโนโบอลมัตอ๋อโอเค คือเหมือนสโนบอลจะเข้าไปกัดมาเรียนในตอนทำอาหารนะฮะเกือบได้เป็นกระต่ายทอดละเมึงดิ i ฟ d s สโนบอลฟาเธอร์เอาแล้ว <laughs> ball, <laughs> ลพ่อเจอสโนบอลไงคะเนี่ยนะพ่อเนี่ยก็พ่อกำลังษามันแล้วก็เนี่ยมาใหา้นี่ไงโอ้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับพ่อครับ <laughs> อขอบคุณนะจำได้ว่ามันวิ่งขึ้นมาเองมั้ยอันนี้ก็ไม่เช <laughs> <laughs> ื่อเ <laughs> <laughs> แอบวอดยู thank you father ขอบคุณพ่อ สโนบอลอะเมเบอร์สโนบอลเนี่ยมันก็เป็นสมาชิกหนึ่งในรอบครอบครัวนะเราก็ต้องดูแลเหมือนกันโอเคเย่ yeah! โอ้โหมีใจเลยขนาดนี้มาคือถ้าเกิดเราไม่เก็บไปนี่คือสกีเนลิโกสกีเนลิโอเนี่ยมันจะติดไหมวะ Let's go save f a t h e r together พาไปช่วยพ่อกัตเตอร์เฮ้ย i, ชื่ออะไรนะ่ยโอ้โหเตรียงหมดเลยว่นมีสกีเนลิโอ นะต้องเป็นกำลังต้องขอแม่เป็นกำลังใจนะสักทีหนึ่งโอ้โหดูมีเว้าเฮ้ยเดี๋ยวติดเมาส์วันนี้แบบไปไกลๆดิวิ่งออกมาจะเจออะไรเปล่าวะอ่าเซฟกูยืนขึ้นเลยแบบกูลุกขึ้นเลยนะคือแบบแล้วไอ้ซอมบี้มามาโอ้โหโอ้โหโอ้โหมูเมนต์มูเมนต์ไอ้เชี่ยโอ้โหเรียบร้อย นี่วิ่งยั่วาอยหนุ่มถุยโอเคครับพาร์ทนี้ก็เราก็ได้รู้เรื่องราวกันไปแล้วนะฮะว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไงกับเกมแมสแฟเธอร์เกมนี้นะฮะก็พาร์ทนี้นะขอก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าว่างๆนะฮะเราก็จะมาแคสพาร์ทสองให้ดูต่อว่าเรื่องราวของอายะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาริยาที่เป็น คนของที่บ้านนะฮะเรื่องราวจะเป็นไงกันต่อไปนะครับแล้วเมื่อซอมบี้เต็มบ้านของไออายะแล้วเนี่ยเราจะไปช่วยคุณพ่อของเขาอย่างไรนะฮะเราเจอกันพาร์ทหน,น้าครับเจอกันครับ